สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูข้าวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่เรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ แต่วันนี้จะเป็นการสรุปความรู้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบท้ายหน่วยในวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูสรุปความรู้อีกครั้งนะคะว่าเราจะมีวิธีการสังเกตและแยกคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ได้อย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ ข้อสังเกตแรกเลยคือ จะต้องมีรูปอะนะคะ นั่นแปลว่าถ้าคำใดที่มีรูปอะให้เราเห็นชัดเจน นั่นหมายความว่าคำนั้นเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ และข้อสังเกตที่2คือ จะต้องออกเสียงอะแบบเต็มเสียงด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น กระทง มะลิ สะพาน ละครสัตว์ เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูข้อสังเกตของคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันบ้างนะคะ ข้อสังเกตของคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คล้ายกับคำที่ประเลยนะคะ เพียงแต่ไม่มีรูปอะนั่นเองค่ะ จะไม่มีรูปอะปรากฏให้เราเห็นอยู่นะคะ แต่ออกเสียงอะแบบกึ่งเสียงนะคะ ตัวอย่างเช่น พุทธรักษา ราชสีห์ จักรยาน และเบญจมาศเป็นต้นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ คุณครูเชื่อว่าเมื่อเด็กๆเรียนกันมาถึงคลิปนี้แล้ว เด็กๆจะต้องมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์อย่างแน่นเลยใช่ไหมคะ ดูจากงานที่เด็กๆส่งมาให้ครูตรวจแล้วทำได้ถูกต้องกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะฝากกิจกรรมท้ายหน่วยนะคะ ให้เด็กๆทำดังนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 67 จนถึง 69 นะคะ เป็นการทำแบบทดสอบท้ายหน่วยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการสรุปความรู้ในเรื่องที่เรียนไปนะคะ ของคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ และทำแบบฝึกเสริมนะคะ ในเล่มที่เป็นเล่มท้ายเอกสารนะคะ ให้นักเรียนระบายสี โดยเด็กๆจะต้องระบายสีแยกคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ออกนะคะ โดยคำที่ประวิสรรชนีย์ให้ระบายสีเหลืองนะคะ และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ให้ระบายสีส้ม เพราะฉะนั้นงานคุณครูชิ้นนี้เด็กๆจะต้องมีแค่สีเหลืองกับสีส้มเท่านั้นนะคะ ก่อนระบายนะคะ เด็กๆต้องดูคำให้ละเอียดนะคะ ให้ละเอียดถี่ถ้วนดูก่อนนะคะ ว่าคำไหนเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์ จะได้ไม่ผิดนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ คุณครูก็จะขอฝากว่าเด็กๆคนใดที่ยังทำงานไม่เสร็จนะคะ เด็กๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เด็กๆสามารถทำงานย้อนตามมาได้เลยนะคะ ไล่ทำให้ครบค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณครูจะรอตรวจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะฝากงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆก็สามารถอ่านทบทวนในเรื่องที่เราเรียนผ่านมาได้นี้นะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ